ลูกคูกันเลยนะ
อืมต้องแล้วครับเออ
โจดีป่ะ
อาจารย์ตวงแล้วครับ
สวัสดีครับผมวันนี้น้องอามก็มาวิทย์ลูกคลักกับพอนะครับผม ไม่ที่ทำไรนะครับ อากาศร้อนๆวันเถียงๆนะครับขั้นตอนเด็กก็จะมีโพงนะครับผมคนใต้ก็รู้กันนะครับที่วิทย์ปลานะครับเรารอชมไปพร้อมกันเลยครับผมไปกันเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม หอบเลยนะ
อืม หอบเลยไม่มาเลยพี่น้องเอ้ย ฮะ ฮะ
เราก็ได้ปูอลาสก้าตัวหนึ่งแล้วครับผม
นี่ปลาดีครับ
เอ๊ะปะเนี่ย
หม้อครับนี่ลูกหม้อ
ตัวจังตัวตัวเล็ก
นี่ลูกปลาครับ
ตัวเล็กกันนะ
ปลาซิวครับ ดีลูกปลาซิว กุ้งก็มีครับ บรรยากาศวันนี้ไม่ได้ฮะกันง่ายๆนะครับ
อืม
บรรยากาศวิดลูกคลักนะครับได้เลยไปเรื่อยๆนะครับวิดนู่ยาวไปสุดนู่ครับ
อืม เอาไปเรื่อย
ตอนนี้ก็
ๆโอ้เนี่ย
ได้มั่งเดียวครับ ลูกดีครับ ลูกดีลูกปลาโม่ครับนี่
ติดโค้งแล้วติดโค้ง
นี่นี่นี่
เออ
เออ
นั่น
นี่
จับเลยจับเลย
นี่กับลูกดุกก็มีนี่นี่
ปูปูปูอะไรปูดำปูอะไรเนี่ย
ลูกดุกลูกจอน ปูดำปูดำ
ปูดำไหม อ๋อปูตายเลย
ตายเร็ว
ปูตายเลยไม่ใช่ปูดำ
นี่ครับ บิน นี่ มีกุ้งครับ กุ้งก็มีนี่ลูกดี ลูกดุกนะครับบ่อนว่างๆ
อืม
โอ้ลูกดีครับ
มันเออ
นี่มาเลยเร็วมาเลยเร็ว นี่แมงอะไร
แมงลูกเมี่ยงลูกเมี่ยงลูกเมี่ยงบ่ลูกเมี่ยง
แมงคืออะไรนี่
ลูกเมี่ยงเคยเคยกินลูกเมี่ยงมั้งครับ
อันนี้คือตัวอะไรครับนี่
เมี่ยงลูกเมี่ยง กินน้อย
มันไม่เคยกินเดียว
ลูกเมี่ยง ลูกหม้อกลัว
ลูกหม้อครับนี่ลูกหม้อ
กลัวกลัว
ลูกหม้อครับ เรามาวิทย์ที่นั่นนี่
ตรง
ก็อยากได้นี่
กับกุมารทองเลย
บรรดับกุมารทองนะครับ ที่จังหวัดเชียงราย
กุมารทอง
นะครับได้เลขกันไปเรื่อยๆนะครับ มาเลยว่าเราจะวิทย์ได้สักเท่าใดนะครับ นี่นี่ นี่ลูกโจรเลย เห็นไหมครับลูกโจร
นี่ก่อนจับเย็นนี่ก่อน จับเย็นนี่ก่อน
โดยกันยังนะ
มันไปนี่นี่ดูดีไป
แน่นกันยัง
เนี่ยโปนใช่ไหม
เรือเรือขึ้นไปเลย
อ๋อ
นี่นี่นี่
อ๋อนี่
นี่นี่
นี่ หม้อหม้อกับ
ว้าว ช่วยช่วยช่วย
กัวเป็ดกัวเป็ด
อืม นะครับเราก็มาวิทย์วังต่อไปนะครับ เดี๋ยวแห้งกับน้ำไม่ลึกอะไร แต่ว่านั่นแน่ ต้องเรือไอ้นี่ขึ้น นะครับเดี๋ยวที่เราวิทย์กันวังวังเล็กนะครับนี่แหละแถวนี้แหละ นี่ ที่กลัวเลยพี่น้องนะ ครับเราก็มาวิทย์วังต่อไปนะครับวังที่สอง อืม
ติดปุ้งเลย
ติดโป่งจากตัวนึงครับลุกดุก
ปุ้งเลยกับติดปุ้งเลย ลูกแล้วลูกแล้ว
ว้า
ไปปรุงไปปรุงดี
นี่ลูกดีแล้วครับ
หม้อลูกดี
ปลาดีใจได้นะทีนี้นะ
อืม
ลูกหม้อก็กลั่น
หม้อดี อืม
อืมจะได้เลย
ตีก็ได้ ยกเลยครับเออยก มองทุกวันเลย
หวังน้
น้ำน้ำเอ้ยตั้งพี่น้องเออลูกจังลูกจังลูกคักลูกคัก
ำโอ้อยู่ในอยู่ในรูเลยนะ
เอ้ปลาโจรกันนี่จ้าเลยลูก
โอ้ดุกมากดุกกระโจน
โจรโจรเลย
เอาเลยจับเลย
โจรอยู่วะ
หวังเขารูนะ
อ๋อโจร
เออจับออกมา
โจรแล้ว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 
จับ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 
โอ้
เออ
ไป ดูกันเลย ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
โอ้
โอ้ไปบนหลัง
ขึ้นนู่น
ไปบนเออย้ายไปบน วางเอ็นเสียเลยนะ โอ้ก่อน
เอาดิเอาดิ
เอ็นกับละนี่
เออระวังช่วยดิ
งานเป็นน้องเป็นก็ ระดับเหมือนกัน
ช่วยกันนี่
ไกล
แล้ว
ว้า ผ่าน
น่าจะมีเลย
นี่ นะครับได้ไปเรื่อยเลยเดี๋ยวตัวนึงนะครับโจรอยู่ในรูแล้วครับ
นี่ตัวลาวครับ
ว้า
อืม
คูกันเลยนะ
อืมตัวลาวครับเออ
โจดีป่ะ
จอนตัวลาวครับช่องตัวแล้วช่องตัวแล้ว
สุดยอดครับ
ลูกคลักลูกคลัก
ใช้ตังใช้ตังก่อน
โดดลาวนะเออปิดไว้ดีปิดไว้ดี
ว้าสองตัวแล้วครับ โอ้ลูกหม้อกับลูกหม้อครับ
หมดลงแล้วครับหมดลงแล้ว อ๋อตัวแล้วตัวแล้วตัวแล้ว
ลูกหม้อลูกหม้อจะได้นะบางนี้
อืมตัวแล้ว
โอ้นั่นนะ
โน่นตัวแล้วครับ
โจรแล้ว สามตัวแล้วโจร
ตัวแล้วครับนี่ตัวแล้ว
ว้า
อืม
ได้
อืมตัวแล้วครับตัวแล้ว
ใช้ตังก่อน
นั่งก่อน อืม
อ่าสามตัวแล้วครับ นี่เรามีตรงทางได้ตรงทาง
ตรงทางไหนพามาตรงทางวันนี้
นี่ครับวางต่อไปนะครับ
อืมครับ สามีไงนะ
นี่วางต่อไปวางนี้นะครับ แล้วนะครับวางสีตามแล้วนะครับนี่วางสีตามครับ ปลาจากจิกเม็ด
อืม
เหนื่อยก็เหนื่อยทีนี้
เออเอานมมาแล้วไม่เปิด นมมาแล้ว
เออเนี่ยนมนมมาเลย
เอานมมาแล้ว
กินนมสักนิดก่อนก็ครับ นี่ครับ อืม แค่คำเลย
อืม เดี๋ยวคำไปก่อนนะ
อืมน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวเราจับเสร็จก็ จะปะไปเลยนะครับว่าได้เท่าไหร่
อืมได้ได้นะ
รอชมครับ
โจรว่าลุกลุกเลย
น้ำแห้งแล้วนะครับ
เออเออลุก
โอ้ ปลาดุกระวังระวังเต็งเลย
อืม
ดุกดุกดุก
นี่
หวังนะ
อืม
นี่
อืม
อยู่ใต้มันเป็นนะ โน่นนี่นี่ ลูกหม้อกับลูกหม้อกับ
โอ้ยหลัง
โอ้
อืม
ได้ละปลาหมอนะ
อืมอืม
โอ้ช่วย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 
อืมเฮ้ย ตาเลย
เดี๋ยวป้าเดินไปเล่คนนะ
อ่ะวิดเสร็จแล้วนะครับ เราไปล้างแน่ๆนี่
ตรงนี้มีน้ำมั้ย
มีมีอยู่ มีมี นี่นะครับ เราวิดลูกคลักเสร็จแล้วเราก็มาล้างปลานะครับ ลึกไหมวะ
ไม่ลึก
โอ้ยอย่าน้ำเย็นกัด
เอ้ย
น้ำเย็นยัง
น้ำเย็น โอ้ นี่เลยว่า
ให้ดีแหกบุ่มเดียวนะ
อันนี้แค่กลุ่มเดียวเหรอ โอ้ ไปดูไปดูไปดู
นี่ นี่ครับวิดเสร็จแล้วเราก็ ล้างก้อนนะ เราจะได้อยู่เลย
เออ
นั่นแหละ
นี่เลยปลาดุกลางลงมา ระวังตีนะปลาดุก
ได้ได้ อืม
อืม
ได้เลย
มา
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจาก
อ่านะครับวันนี้เราก็วิดเสร็จแล้วนะครับ นี่ ได้แต่นี้ก็โอ้ได้
มากูนะ
ลายลายมืออยู่กับ
อืม
นี่ ปลาชนตัวใหญ่สามตัวอืมโดดเลย
อืม นี่ครับตัว
วันนี้น้องอามก็ก็ ปิดกล้องกันแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวมีอะไรดีๆเดี๋ยวถ่ายอะไรแล้วนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมที่ว่ารับชมคลิปน้องอามจนจบนะครับผม สวัสดีครับ